สื่อธรรมะพ่อครู ตอน อาเสวนา ภาวนา พหุลีกัมมัง ให้สัมมาทิฏฐิ
อาเสวนาภาวนาพหุลีกัมมัง อาเสวนาแปลว่าคบคุณ คบคุณ ต้องไปหากันต้องไปคุยกันต้องไปอะไร และต้องปฏิบัติให้เกิดผลเรียกว่าภาวนา เขาเพียรคำภาวนาคือการ ปฏิบัติ ที่จริงภาวนาเป็นการเกิดผลทำให้เกิดผลแล้วก็มีผล ทำให้เกิดผลแล้วก็มีผล มีผลเกิดเรียกว่าภาวนาเป็นภาวะ เป็นปรากฏการณ์ที่มันเกิดจริง อาเสวนาภาวนาคบคุณสิ่งที่เราเห็นว่าดีแล้ว แล้วก็มาสัมผัสสัมพันธ์ศึกษาปฏิบัติ ก็คือภาวนา ปฏิบัติให้เกิดผล และเขาเข้าใจผิดภาวนาเอาไปภาวนาก็คือไปนั่งหลับตา จบเพเลย และแถมพหุลีกัมมังทำให้มาก พหุลีกัมมังทำให้มากเขาก็ตั้งตับตาให้มากมากมากก็เลยไปจมในมิจฉาทิฏฐิเป็นมิจฉาผล น่าสงสารดึงไม่ออกเลย อาตมา เช้าแทงด้วยหอก ร้อยเล่มกลางวันแทงด้วยหอกร้อยเล่มหอกปากของอาตมาเย็นแทงอีกร้อยเล่ม เฉย ฆ่ายังไงก็ไม่ตายชีวิตของผู้ทำลายศาสนา ผู้มีโทษผู้มีความผิดที่พระราชาให้ไปฆ่าซะ อยู่ก็เป็นบาปมาทำลายศาสนาอยู่ให้ไปฆ่าให้ตายหมด ฆ่าด้วยหอกร้อยเล่มเช้าด้วยปากหอกเฉย ฆ่าด้วยหอกร้อยเล่มกลางวัน ด้วยปากหอกเฉย ได้เย็นอีกร้อยเล่มเฉย สู้ๆโพธิรักษ์ นะไม่ยอมจำนนหรอกอาตมา หอกหมดเท่าไหร่ก็ทำหอกใหม่ <laughs> ทำหอกใหม่เอามานะ อยากสรุปไหม เอาเลย
วันนี้พอท่าน มีกำลังวังชาดีมากเลยนะครับ เสียงไม่ตกไม่ไอด้วย ผมนี่จะคอยฟังอยู่ว่าถ้าเกิดพอท่านไอขึ้นมาเนี่ยผมมัวแต่ใช้สติไปพิจารณาเรื่องอื่นอยู่เนี่ยผมจะต่อพระท่านติดไหม วันนี้ผมรอดตัวไปนะครับ แล้วผมก็จะไม่ขอสรุปอะไรนะครับ เพราะว่าวันนี้พ่อท่านก็ให้มา เยอะหลายประเด็นแล้วนะครับ ก็ ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่เด็กนักเรียนสัมมาสิกขา เยาวชนคนไทยผู้ใฝ่ดีใฝ่ประพฤติธรรมกัน แล้วก็ท่านผู้ชมผู้ฟังที่ติดตามรายการของพ่อท่านทุกท่านนะครับ ขอกราบขอบพระคุณพ่อท่าน เป็นอันมากครับผม
มิเป็นไรไม่ได้